โอเค อัดแล้วนะ อัดอยู่ โอเค จำรหัสได้ปะวะ โอเคครับ กราบสวัสดีพี่น้องประชาชัยประชาชนทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมคอนดีเคนะครับผมนะ เมื่อกี้ผมอัดไปแล้วรอบนึง ขอไม่พูดมากนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟ Daylife นะครับ เมือง Daylife นั่นเองนะเป็นประเทศเปิดใหม่นะครับผมนะ วันนี้ มาอยู่เมืองนี้เมืองหลักแล้วนะครับ ก็ เขี่ยเขี่ยเขี่ย อ่า เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อะไรต่างๆไว้ด้านล่างนะครับ นะ วันนี้ก็ มารีวิวระบบต่างๆก่อนละกันอันดับแรกกด H นี่ตามนี้เลย นะ คือผมอ่านไปแล้วรอบนึง ไม่พูดอะไรมาก อ่า นี่ก็เป็นตลาดนะครับผมนะ จี พี เอส ก็ตามนี้อผิดกฎหมายไม่มีนะครับผมนะ ในเมืองนี้ เพราะว่าในไปซ่อนจุดนี่ตามนี้ครับผมนะ งานต่างๆ ยังมีนิดเดียวนะ เพราะว่าเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่ นะครับ นี่ จี พี เอส สถานที่ต่อไปก็ มี บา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 อ่านเอาเองละกัน นะครับ เมืองหลักๆหลักๆก็อยู่ใน จี พี เอส หมดนะครับ นะ มา สำหรับนี้นะครับผมนะ การ เอ่อหลอดอาหารเนี่ย จะใช้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ใช้ในการคราฟนะครับผมนะ เป็นการคราฟอาหาร ซึ่งก็เดี๋ยวผมพาทำนะครับ วันนี้มาแบบคอนเทนต์เลยจ๋าๆเลยนี่บวกรีวิวด้วย เออ เดี๋ยวรอ process ก่อนนะครับมี process อัตโนมัตินะ กด N ทีเดียวก็จะ process ให้ เมื่อกี้ผมอ่านไปแล้วนะ รอบหนึ่ง แล้วก็ มันโหลด เอาอีกละ ผม เริ่มเครียดละ เครียดหลายแล้วตอนนั้น มันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นอะไรอ่ะ คือคุณต้องการอะไรจากผมเหรอครับ เฮ้ย โอ้ทำไมปิงบ่อยอย่างอ่ะ เนี่ยเนี่ยผมปิงอ่ะ วี พี เอส มันหน่วงอ่ะ ไอ้เหี้ยมันแบบ ดูดีคนไม่ยังไม่มีรอยเดินเลย โอ้ย ตายแล้วกู เป็นหวัดนะครับผมนะ โอ้ตายแล้ว ออกเข้าใหม่ ออกเข้าใหม่ครับ เออ เจริญ ออกเข้าใหม่ครับสุดหล่อ กรอกข้อมูลนะ อย่าหน่วงนะ รอบเนี้ย อย่าให้พูดมาก เจ็บคอเข้าใจป่ะ อยากเก็บ airdrop มันเก็บตรงไหนก็ไม่รู้ แป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตตอบแชทแป๊บหนึ่ง โอ้ย เป็นหวัด อ่าฮะ เอาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว มันหน่วงอะไรขนาดนั้นวะ เอา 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 เอาเข้าไป เอาเข้าไป นี่เนี่ยผมกากเหรอ ถามจริง เนี่ยผมกากเหรอ เพราะเนี่ยผมดีนะ แค่ไม่ได้ต่อสายแลน เออ มันหน่วงอ่ะ น่าจะเป็นวิธี วี พี เอส คนมันเยอะเกินครับ โอเค เราเขาใส่นะ พาไป จุดครับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร จุดครับ อาหาร เออ แม่งก็จะนึกออก จริงๆอะผมอยากเป็นตำรวจนะ ใช่ แต่ว่ามันจำกัดอายุสิบหก แล้วคือผมยังไม่ถึงอะ ไอ คือเอาจริงนะ การเข้าตำรวจเนี่ย มันจริงๆอะ ไม่ต้องต่ำกว่าสิบหกก็สมัครได้ แต่ว่า คือต้องตอบดีๆ มีประสบการณ์หน่อย คือซึ่งผมเนี่ย ไม่มีประสบการณ์การเป็นตำรวจ ไม่เคยเป็นตำรวจในเมืองหรือประเทศไหนมาเลย ก็เลย นั่นแหละ จริงๆผมว่าจะกรอกแบบฟอร์มสอบอยู่นะ แต่ว่าเขาปิดรับไปก่อนนะ ก็เลย เป็นอย่างที่เห็นนะครับ เป็นประชาชนคนธรรมดาเหมือนเดิม ผมคือผมเนี่ยยังไม่อยากคิดจะสร้างแก๊งสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ในเมืองเนี้ย ในประเทศเนี้ย คือต้องใช้จำนวนคนค่อนข้างที่จะเยอะ คือ มันเลยคือ ต้องแบบ เตรียมการจัดโลให้มันเรียบร้อยอ่ะ หลายๆคนก็จะ มันจะวุ่นวายหน่อยๆ โอเค มา พอพอแล้ว หยุดหยุด ขออภัยจริงๆนะครับ มาได้มาเก้าร้อยเก้าสิบบาท ก้างเยอะเลยเชียว เปล่า อย่างนี้ก่อน เรียกว่าอะไร เออ วิบาก เออ เรามีรถอยู่แล้วนะ ฟาร์มมากับมือ หมื่นสี่อะคันนี้ ถ้าจำไม่ผิด ไม่รู้จะเก็บเงิน ไม่รู้จะทำอะไร นะ อยากตำ อยากเป็นตำรวจอะตอนเนี้ย ตอนนี้ไม่รู้เลยนะว่าแม่งเขาจะเปิดรับไปตอนไหนแล้วก็ จกปูน ขออภัยจริงๆนะผมนะ ไม่สบาย คือเดี๋ยวแบบผมจะไม่มีเวลาว่างอัดคลิปไง อืม ผมก็จะพักผ่อนยาวๆแล้ว พอลงคลิปนะ อืม ทำไมเงย เดี๋ยวนะ อุ๊ย ขอโทษครับ สัตว์ ไอ้เหี้ยชนกู แล้วมันขับเลนไหน มันไม่ขับเลนขวาไม่ใช่หรอ ขวาหรือซ้าย เออช่างมัน ไปจุดคราฟก่อน เฮ้ยใกล้นะครับ อ่า อ่า เออเดี๋ยวเลยทางเข้า นี่ครับผมนะ จุดคราฟ จะใช้ เอ่อ ข้าว ข้าวหอมมะลินะครับ คือของทุกอย่างเนี่ย ต้องโปรเซสก่อนนะครับ ถึงจะสามารถทำอะไรได้นะ ซึ่งสามารถจะไปทำอะไรอย่างอื่นได้ นะ ก็เนี่ย ข้าวผัดหอยพิเศษ ใช้ข้าวหอมมะลิสิบ หอยแพ็คสิบ ตามนี้นะครับ มา ในเมื่อวันนี้ก็ไม่มีคอนเทนต์ทำละ ก็ขอไป แวะหน่อยละกัน แวะหน่อยว่า อันนี้ก็เป็นงานเก็บมะพร้าวนะครับผมนะ <coughs> เอ้ย เขาแตกเหรอ ไม่ แล้วทำไม เอ เอฟ เค อ่ะ ทำไมเหม่อวะ ช่างมัน <coughs> ตำรวจมีกี่คนเนี่ย เอ้า มีสองคนนี่ แต่ว่ามันบั๊ก อ๋อ รู้ว่ามันยังไม่เข้าเวร อ๋อ สามไอ้เหี้ย สามคน โอเค งานอะไรดีนะ เออ งานข้าว ใช่ งานข้าว ผมพาไปเลยละกัน งานข้าวก็ดีเหมือนกันนะ หากันไม่กี่บาท แล้วแต่คนที่จะทำ เดี๋ยวเราไปงาน เอ่อ ข้าวกันเลย นะจ๊ะ ยกล้อยกล้อ อ่า เดี๋ยวงี้แวะงานฟักทองก่อนนะ สำหรับใครที่ไม่รู้นะ โอ้ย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  มันจะอยู่ตรงนี้ งานฟักทองนะครับผม อ๋อ คือตอนนี้ผมเก็บเงินซื้อรถเนี่ย แต่คนที่แบบตั้งตัวแรกๆนะ จะเต็มเลย นะ ก็คือคนส่วนมากเนี่ย เข้ามาแรกๆเนี่ย เขาจะฟาร์มแบบนี้เว้ย ฟาร์มทุกอย่างเลย ฟาร์มทุกอย่างแล้วก็มาขายนะ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมจะฟาร์มนี่ เก็บมะพร้าว มาฟักทอง แล้วก็มาหอย แล้วก็ไปเก็บข้าวต่อเลยนะครับ มันจะอยู่ใกล้ๆกันเลย แล้วก็มาตัดเหล็ก ไอ้ตัดไม้ แล้วก็ไปขาย ก็ได้สี่พันกว่าๆ รอบละสี่พันกว่าๆนี่ โอ้ ผมว่าแป๊บเดียวอะ ใช่ คือสำหรับใครหลายๆคนเนี่ย ที่แบบ เออ มันอาจจะหายากนะครับ สำหรับใครหลายๆคน เพราะว่ามันต้องใช้เวลา คือต้องเข้าใจนะครับว่า อ่า ประเทศเนี้ยเป็นแบบ เป็น roleplay แบบ อืม แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ไม่ถึงกับว่าซีเรียส roleplay ครับ เป็น roleplay FiveM ทั่วไปนะครับ ก็อาจจะไม่ roleplay ขนาดนั้น แต่ว่าก็แนวแบบ นะ FiveM อ่ะ มันก็ต้องหาเงินแบบ แบบนี้เป็นปกติอ่ะ คือมันต้องทำแบบรอบเมือง มันก็จะได้กว่า ผมไม่แน่ใจว่ามันใช้มอไซค์จกปูนได้ไหมอะ คือผมไปอ่านกฎมาแล้วมันไม่เจอหรือว่าผมมองไม่เห็นก็ไม่รู้ อาจจะตาถั่ว อืม มีตำรวจมาด้วย สวัสดีครับคุณตำรวจ อ้าว เงียบ สวัสดีครับ ตำรวจอะ หน้ามันไต้วะ เฮียแม่มันหลบคนตีนวะ เอ้ยเฮ้ยกูมางานเก็บหอยเนี่ย เอ้ยช่างมันแล้วกันไหนๆก็ทำแล้ว ในบางนี้นะไม่ต้องซีเรียสเรื่องเวลนะครับ นะ แป๊บเดียวก็ได้ หลายๆคนก็เวลเริ่มอัพแล้ว คือแรกๆเนี่ย ผมแทบจะอยู่แบบฐานะแบบเลเวลนี่ ก็สูงเลยแหละนะ แต่หลังๆมาก็ไม่มีเวลามาทำมาเล่นเท่าไหร่นะทุกคน ซึ่งโลเนี้ยผมตั้งไว้น่าจะอายุ สิบแปด ใช่ ผมจะไม่สปอยอะไรทั้งนั้นเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้ นะ เอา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 เขาต่อยกันว่าไวเปอร์ คือ อ่า คือถ้านายกไม่เห็นคลิปนี้นะครับผมนะ คืออยากให้ปรับแก้เรื่อง อ่า นี้หน่อย ไอชื่อบนหัวเนี่ย ผมอยากให้เอาออกนะครับผม เพราะบางคนเนี่ย เปิด เปิดไว้แค่ ไอ ดี แค่พอครับ จริงๆ ไม่ก็ไม่ต้องเปิดแม่งสักอย่างครับ ปิดแม่งให้หมดเลย เปิดไว้แค่ เอ่อ ฐานะว่าเป็นอะไรแบบพวก วี พง วี พี หรือว่าเป็นตำรวจตำรวจนะ คือผมอยากให้เป็นแบบนั้นเพราะว่ามากกว่า เพราะว่าบางคนเนี่ย คือแบบมันไม่สวมบทบาทจริงๆอ่ะ อืม คือผมไม่ค่อยชอบ มันจะแบบจำชื่อทั้งที่แบบไม่ได้ถามอ่ะ เออ เข้าใจป่ะ มันจะแบบ คือผมว่ามันรู้สึกแปลกอะสำหรับแนว ไฟเอ็ม อะ คือบางคนมันไม่รู้กฎอะไรเยอะขนาดนั้นไง อืม เฮ้ย ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วผมจะเก็บเงินไปทำอะไร ผมจำได้แล้ว ผมว่าผมจะเก็บเงินไปซื้อเรือ เออ มานี่ เดี๋ยวผมแวะนี่ก่อน เกาะ คือเกาะแม่งค่อนข้างไกลนะ มันต้องจริงๆอ่ะ มันต้องเอาเรือไปแต่ว่า ผมว่ายน้ำไปก็ได้เหมือนกัน คือเกาะอะผมยังไม่เคยไปเลยนะทุกคนเนี่ย มันเอ้ย ก็ไม่ไกลนี่หว่า เดี๋ยวนะ ไอ้ที่ว่าไม่ไกล ถ้าเทียบกับ ไอ้ตรงจุดตกปลาเมือง กาแล็กซี่ เมือง เอส เอฟ นี่มันไกลเปล่าวะ โอ้ พอๆกัน ไม่ไกลมาก แป๊บเดียวก็ถึงนะ เดี๋ยวเราไปเลยแล้วกัน แล้วก็รีวิวประมาณนี้แล้วกันนะผมนะ คือไม่มีคอนเทนต์อะไรจะทำจริงๆ คือถ้าผมลงคลิปนี้น่าจะเป็น โอ้ วันวาเลนไทน์นะ น่าจะเป็น น่าจะลงคลิปวันวาเลนไทน์นะ ก็สำหรับใครที่ อ่า ไม่มีคู่ก็พยายามต่อไปนะผมนะ แอดก็ไม่มีเหมือนกัน อืม ไปกันเลย คลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจนะครับ แล้วก็ไม่สบายด้วย ฟังจากเสียงก็น่าจะรู้นะครับ แล้วก็ตอนเนี้ย อะไรวะ ติด Valorant ด้วยนะทุกคน อืม แล้วก็นอนไม่ค่อยจะเต็มอิ่มสักเท่าไหร่ คือไม่ได้นอนเต็มอิ่มหรอก คือตัวเองนี่แหละแม่งนอนไม่หลับ เออ ก็เลยแบบบ่นไปเรื่อย อืม อะไรที่ คือถ้าผมพูดเบอร์เบอร์หน่อยก็ขออภัยเล่นแบบเออเออหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ น้ำอาการมันมึนๆหน่อยๆอ่ะ เออ เออผมลืมบอกจุดขายรถนะครับ จุดขายรถก็เปิด จี พี เอส ดูได้นะครับ แต่ผมจะบอกเลยแล้วกัน มันจะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็นกาลาด อันนี้เป็นร้านขายรถนะครับ แล้วก็สภาพ เอ้ย เสียงรถใครวะ คือถ้าผมว่างๆเนี่ย เดี๋ยวผมมา อ่า stream Valorant หน่อยละกัน คือถ้าทำคลิป Valorant เนี่ย มันก็ยังแปลกๆนะ เพราะว่าโซนส่วนมากเขา stream กันนะ คือ Valorant เนี่ยมัน คือมันไม่มีคอนเทนต์อะไรให้ค่อยได้ทำ เดี๋ยว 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 กูจะว่ายน้ำไปแล้วรถมาจอดนี่ทำไม จุดซื้อเรือมาอยู่ตรงนี้นะ เรืออยู่เนี่ย เออ แค่ทางแบบ ทางที่จะไปก็แบบ เวอร์วังอลังเวอร์แล้ว คืองานตกปลาเนี่ย <coughs> เป็นงานที่ดีนะสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลาว่าง หรือว่าอะไรต่างๆนานา มีกระลาดไหมแถวนี้ อยากเก็บรถเท่าไหร่ เนี่ยราคาเรือมีตามนี้เลย หมื่นหนึ่งก็มีนะ แต่ว่าผมอยากได้สองหมื่นมากกว่า มันจะคุ้มกว่า เออ <coughs> อันนี้อะไร กระลาดเก็บรถ ไม่เก็บยังไงบ้านรถเนี่ยนะ เดี๋ยวผมลองดิ เก็บรถไม่เป็นอ่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ อ้าว เด้งเลย โดนเตะเลย อ้อมตาผ้าเข้าไปรวดเร็ว ฮะเอาละแลนกำลังหัดเล่นอยู่ เด็กกระโปรงหัดเล่นน่ะไอ้อัดไปกี่ทีละ อัดไปทั้งหมด เอ่อ สิบเจ็ดทีละ จังว่าครับ คลิปนี้มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้น นะ เกมแคสมันไม่เข้าให้ คือผมเปิด เปิดไปแล้วรอบนึงแล้วมันแบบ เอ้า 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 โอเค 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 ผมรีบไปหน่อย เป็นงานตกปลาเลยละกัน ผมก็อยากรู้เหมือนกันเป็นไงนะ ผมจะเก็บตังค์ซื้อเรือสองหมื่น สักครู่นะครับ นะ โอเคมา โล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  มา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  โอเครถไปแล้วรถน่าจะโดนขโมยไปแล้ว นี่ก็เป็น จุดเรียกเรือ ใช่อันนี้เรือใครก็ไม่รู้ ผมปล้นไปได้ไหมอ่ะ <laughs> คือเรือใครไม่รู้เอาไว้ไปแล้วกัน มันอยู่ตรงไหนวะ โอเค จุดเกาะตกปลาโอเคโอ้ยไม่ไกลมากนะ ว่ายไป ค่อนข้างไกลเลยคือผมไม่อยากซื้อเรือมันแบบ เรียกว่าอะไร เออ มันไม่คุ้มค่าคือผมอยากได้แบบสองหมื่นมากกว่า เก็บได้แปดสิบตัวแล้วมันก็เก็บได้ในตัวอีกคือแบบ ขายทีนี่แบบ แบบ รวยอะบอกเลยรวยรวย เดี๋ยวผมก็ได้แล้วแป๊บเดียวตอนนี้มีสี่พันละ ทำงานอะไรอะ ทำงานรอบเมืองรอบหนึ่งก็ได้แล้ว ไม่ก็ขายผักข้าวผัดหอยก็ได้เออ เออ มันไม่ไกลมากนะสำหรับผม เดี๋ยวมันก็ถึงอะแป๊บเดียว กดสเปคบาร์รัวๆครับตอนนี้ โอ้ไกลเอาเรื่อง <laughs> เมื่อกี้ยังบอกไม่ไกลอยู่เลย เอ้ยก็ไม่ไกลนะมันห่างไปนิดเดียวเอง ว่ายน้ำได้นะแป๊บเดียวก็ถึง ถ้าคุณมีความพยายาม มันก็จะถึง พันเมตรแป๊บเดียวดีนะไม่อยู่ขอบแมปถ้าอยู่ขอบแมปโอ้โหบันไลกว่านี้อีกนะทุกคน เหนื่อยแล้วพักก่อน เป็นหวัดแล้วแบบน่ารำคาญมาก คนเล่นร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคนนะคนเล่นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ฐานผู้เล่นเยอะมาก นะ อันนี้มีตำรวจสองคนแล้วเข้าเวรแล้วสองคน เออหรือว่าไอ้ตำรวจนี่ไอ้สีสีเนี่ยคือตำรวจเว้ยแต่ว่าเวลาเข้าเวรมันถึงจะโชว์ให้ แบบนี้หรือเปล่า เออเป็นไปได้เป็นไปได้ <laughs> ใกล้ถึงยังวะเฮ้ยใกล้แล้ว มันเริ่มขยับหน่อยนึง ไปไปไปเรื่อยๆ แล้วผม เอ เอฟ เค คาไว้เลย ไม่รู้มันต้อง มันเป็นเกาะตกปลานี่เออใช่ ผมอยากรู้เหมือนกันเป็นไงนะผมเห็นแบบ ปกเนอะรีวิวของ เมืองก็สวยเลย สวยที่ อี เอ็น บี อี เอ็น บี ภาพสวยเหี้ย มาดูว่าจะสวยไหมถ้าแบบว่าแบบตัวเกมเดิมๆอะไรเงี้ยไปมันจะสวยแค่ไหนเชียวเฮ้ยมันเริ่มใกล้ถึงแล้วว่ะ ความหวังแม่งมันเริ่มมาว่ะ อุ้ยไกลเอาเรื่องนะเนี่ยไม่ได้ใกล้ๆนี่หว่า โอ้ยเฮ้ยไกล โอ้ไกลยังวะ โอ้โหเหี้ยอย่างไกล โอ้โห ไม่ธรรมดาแล้ว <laughs> ที่แรกผมรู้ว่ามันใกล้ๆไงเหี้ย ไปไกลกว่านั้นอีก ไปไปรุ่น โอ้ไกลเกิน วันนี้แปลกแฮะ ลูกค้าเยอะ คือสำหรับสำหรับผมว่าแค่นี้ก็เยอะแล้ว นะ แล้วก็เคยอยู่ คุณสมบัติฟาร์มเก่ง ใครมาอยากมาแบบว่า เล่นโลกับผมอะไรอย่างเงี้ยก็ มาเล่นได้นะครับ ตามนั้นแหละ นะ แต่คือ ก็คือที่ใครที่จะเล่นโลกับผมเนี่ยแยกแยะ โอ ซี ไอ ซี ด้วยนะผมนะ อืม <coughs> คือในเมืองนี้แม่งค่อนข้างแบบ เถื่อนนี่เหี้ยเอาจริง เพราะว่า เรียกว่าอะไร เฮ้ย นี่ไงก่อเหี้ย โอ้ย เฮ้ย สวย สวย ทุกคน สวยมาก อันนั้นเรือป่ะ เรือที่แบบที่ผมจะซื้อป่ะวะ สองหมื่นน่าจะแบบนั้นป่ะวะ ไม่รู้ เดี๋ยวเขาไปดู ในเว็บ เอส เอ็ม พี โอ้ย โอ้ย เยี่ยคนเต็มเลย โอ้ว้าว เรือเต็มเลย ว้าว ออบเจกต์มีโหลดด้วย เฮ้ย โอ้ยเหี้ย อุ้ย ทำไมเร็ว เอ้า เอ้า เมื่อกี้ทำไมเห็นอะไรอ่ะ เมื่อกี้ทำไมผมเห็นมันจมน้ำวะ ระบบโทรศัพท์ทับพีเอชนะครับผมนะสำหรับใครที่ไม่รู้ อ่ะ โอเคมาละมันบัก ตอนนี้ระบบเมมเบอร์เหมือนจะยังไม่มา ก็ต้องรอนายกอัปเดตต่อไป โอ้ คนเยอะมากเลยทุกคน เดี๋ยวผมต้องแบบมายืนแบบโกโก้ตรงนี้ละมาเก็บเงินซื้อเรือ โอ้ย คนเยอะจริงว่ะ ไอ้เหี้ย เยอะมาก เยอะเวอร์เวอร์ โอ้เสียงเรือดังไป เสียงเรือดัง โอเค ตกปลาไงวะ <laughs> ตกยังไงอ่ะ เออ กูมาครั้งแรกซะด้วย มันตกยังใส่วะ อ๋อ นี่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  โอ้โห เรือ คุณดูแมป คุณเห็นแมปไหม ไอ้เหี้ย รถเรือเต็มเลย อ๋อ นี่ไง เบ็ดพันห้า โอเค ซื้อไป เหยื่อเก้า มันเก็บได้เท่าไหร่อ่ะ เหยื่อขนมปังอันละเก้าบาท ซื้อได้เท่าไหร่ ไม่ซื้อให้สี่ชิ้นแล้วสิ้น เอ้า เดี๋ยวสรุปมันเท่าไหร่เนี่ย โอ้ เดี๋ยวมันเก็บได้ไม่จำกัดเลยเหรอ แต่ อ๋อ มันขึ้นอยู่กับปลาด้วยเปล่า เออ ก็ซื้อเยอะไปเปล่า <laughs> มัน มันใช้งานยังไง ฮะ อ่า กดเอ็นเหรอ โอ้ นี่นี่ โอ้โห แล้วมันแบบ มันมากองกันตรงนี้อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงนี้ก่อน มีที่อื่นไหม ตกปลา เชดโคตรเท่ อ่ะ เดี๋ยวผมปิดคลิปนี้เลยละกันนะ เพราะว่า เออ ตามนี้แหละ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องของผมด้วยเลยละกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ลิงก์ ดิสคอร์ด หรือว่า เอ่อ กลุ่มเซิร์ฟ เพจเซิร์ฟ อะไรต่างๆก็ทิ้งไว้ด้านล่างแล้วนะครับ บ๊ายบาย